มาเสียงเท้าหุ่น what the fuck อุ้ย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  จุกครับผมนะ แอนจุกกลับออกมาแอนจุกกลับออกไป <laughs> เราสามารถลอดใต้แอร์ดีจุกได้สวัสดีครับเกิดผมแม่งกโมเกมแคสแต่แคสเกม Roblox Five Nights Hunted หรือว่า Roblox Map Freddy แบบ Dead by ครับผมนะนี่คือ map Roblox ที่ท่านจะได้สามารถเล่นเกม Dead by แต่อยู่ในรูปแบบของซีรีส์ Freddy ครับผมนะเอาตัว Freddy ไปไล่ฆ่าคนแล้วคนก็ต้องหนีแบบ Deadbydaylight นั่นเอง ด้วยการที่ Springtrap กำลังจะมา Dead by นี่อาจจะเป็นที่ฝึกที่ดีสำหรับทุกคนที่อยากจะลองเล่นแนว Dead by แบบฟรีๆครับผมนะปกติ Dead by เขาไม่ฟรีใช่ไหมต้องเสียตังค์อันนี้คือท่านสามารถเล่นฟรีได้ใน map Roblox เลยครับผมนะโอเคโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันก่อนอื่นเลยเกมนี้ก็มีระบบมากมายผมนะมีทั้ง skin เออซึ่งผมไปลองเปิดกาชามาแป๊บหนึ่งผมนะได้เฟรดดี้มาได้แต่เฟรดดี้ตอนนี้ เออเราสามารถเปิดกาชาหา skin ตัวละครได้แล้วแต่ละตัวเหมือนจะมีความสามารถต่างกันไปด้วยอืมในนี้ก็เป็นร้านเฟรดดี้ที่ค่อนข้างจะหรูใช้ได้เนี่ยมี Enchanted ด้วย damn ผมก็เพิ่งจะไปลองเล่นครั้งเดียวผมนะไปทดสอบก่อนจะมา cast เออรู้สึกว่าจะสุ่มนะว่าเราจะเล่นเป็นผีหรือคน เออก็ต้องมาลุ้นกันครับผมนะ มากดไฟล์ match เลยแล้วกัน อย่างที่บอกไปผมนะแนว Dead by ถ้ารู้ต้องทำอะไรคนก็ไปปั่นเครื่องหนี หุ่นก็ไล่ฆ่าคน basic ง่ายๆ เข้าใจไม่ยาก แต่ตอนแรกต้องมาลุ้นกันนะก่อนอื่นเลยต้องมาเลือก map ผมนะผมอยากจะเล่น map เฟรดดี้ธรรมดาโอเค มันจะมี Afton House Lizzie Funland Warehouse แล้วก็ Freddy Fazbear Pizzeria เราต้องเล่นร้านเฟรดดี้สิ โหวตมาแล้วครับผมนะได้แล้วทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นผีผมนะ เอ้ยผมป่ะเนี่ยเอาไม่ใช่โหหุ่นนี้ผมไม่มี <laughs> เออเป็นหุ่นวิเศษเฟรดดี้และดูความสามารถ damn Open Door สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ faster เปิดประตูเร็วขึ้นเลยตัวนี้อ๋อ damn น่ากลัวจริง โอเคเราเป็นคนนะผมนะ เปิดมาก็เจอเครื่องเลยแล้วก็มาปั่นเครื่องครับผมนะ ที่ปั่นก็ไม่ยากก็มากด E ตรงเครื่องแล้วก็ปั่น ระหว่างที่ปั่นก็จะมี skill check ให้เรากดนะผมนะ ต้องกดให้ตรงจังหวะไม่งั้น ผีจะรู้หุ่นจะรู้ว่าเราอยู่ไหน เครื่องหนึ่งเหมือนได้สูงสุดสามคนถ้าช่วยกันปั่นก็จะเร็วขึ้น เราต้องปั่นทั้งสิ้นห้าเครื่องครับผมนะตรงกลางบนมีบอกอยู่ เมื่อปั่นห้าเครื่องแล้วก็ไป หนีหนีออกได้เลยหรือต้องเปิดประตูไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ผมเล่นเองมาแป๊บหนึ่งก็ยังไม่ค่อยอยากชนะเท่าไหร่ แต่เหมือนมันจะคล้ายเดดบายตรงที่ถ้าเกิดว่าหุ่นมาใกล้จะได้ยินเสียงเพลงอยู่ ตอนนี้ยังไม่เสียงอะไรก็ ทำต่อไป ระหว่างทำเราก็มองไปรอบๆได้เนี่ย เอ ดูด้วยว่าใครมาหรือเปล่า skill check ไม่ค่อยยากครับผมเนี่ย ทำดีๆก็ไม่พลาดแต่ถ้าเกิดว่ากดพลาดก็มันก็จะระเบิดตูมแล้วก็หุ่นก็จะรู้โอ้เพื่อนเราโดนตบแล้ว มุมซ้ายล่างเราดูได้ผมนะว่าใครโดนตบหรืออะไรไหม เพื่อนโดนตบไปแล้วหนึ่งดอก เกมนี้ก็เหมือนเดดบายผมนะโดนตบสองทีร่วงและเมื่อร่วงแล้วก็ต้องจับไปแขวน เปิดประตูต้องมีการ cooldown เล็กน้อย เราสามารถเข้าไปหลบในตู้ได้ มันเสียงเท้าหุ่น what the fuck อุ้ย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  จุกครับผมนะ แผ่นจุกกลับออกมาแอนจุกกลับออกไป <laughs> เราสามารถลอดใต้แอร์ดีจุกได้หมดนะ <laughs> อย่านะเว้ย เอา what the fuck เดี๋ยวอู้หู จุกจุกโอ้ยชิดโดนตบตูดแหก นิ่งไว้โยม ไปยังไปแล้ว จุก <laughs> ปิดประตู อืม มาแล้ว <laughs> อย่านะเว้ย จุกแบบนี้รัวๆผมนะไปยัง ยังไม่ไปเสียงแม่งอยู่ เฮ้ยติดติดติดอู้ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นตีแดงอยู่ ปิดประตู <laughs> จุกได้ทั้งวันบอกเลย <laughs> อย่านะเว้ย ยุบ <laughs> เจออัลติเมท นักจุกกับผมนะตูเห็นไม่เห็นไฟสีแดงอยู่เดี๋ยวมาทำเนียน อาจิ๊บล็อกหลบปิดประตู <laughs> เบื่อยัง โอเคเพื่อนเราทำได้เยอะนะผมจุกโคตรรัว จุดนี้คือจุดโกงมากผมนะจุกได้เลย ไปยังวะ ก็ไปแอบในตู้ได้เนี่ย ไม่ต้องแอบหรอกไปเดี๋ยว ไปแล้วก็ผมนะ <laughs> กูรอดเฉยโอ้ยกูรอดเฉย แต่ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้เยอะมากสี่เครื่องแล้ว <laughs> เอ้ยฮิวได้ไหม ฮิว ฮิวโอเค <laughs> เข้าไปหลบทำไม thank you โอ้มันมามันมามันมาแล้วไปแล้วฝั่งนี้เช็ด ไม่ได้ เรามุดเข้านี้ได้ แอบเนียน มันเปิดประตูโอ้ชิตวีบ ไม่เห็นผมไหมเนี่ย มันตามมาอยู่จะมากันพร้อมกันหมดทำไมเราแยกกันเลยก็ได้ What the fuck นาปิดตู้ รอช่องแอร์นี้วุ๊บอย่าด้วย ไม่จะพยายามเล่นผมไม่ได้ เล่นตัวไม่ได้หรอกเบ็ดบายละบายวิ ผมก็ไม่ได้เล่นแบบนี้เยอะนะ แต่เห็นช่องแอร์ปุ๊บช่องแอร์ไม่จุดจุกที่แย่มาก ฮึบโอเค ไม่ตามมาอยู่ปะไม่แล้วมั้ง เรียบร้อยจบอะ เอาไม่เราได้ห้าเครื่องแล้วออกแล้วนี่เอองั้นเดี๋ยวผมออกแล้ว ผมจุกจนเพื่อนผมทำเสร็จหมดครับผมนะ <laughs> เช็ดเคลแต่ว่าเพื่อนโดนจับอยู่จะไปช่วยไหมคงไม่ช่วย Fuck that shit คิดว่าตอนนี้หุ่นน่าจะไปเฝ้าเพื่อนแล้วแหละ ปล่อยตายไปทั้งนั้น ผมออกดีกว่า <laughs> Damn นี่ผมเพิ่งจะเล่นแบบนี้ได้ไม่นานจุกได้ขนาด what the fuck มันอยู่ตรงข้างทางออกนี่เหรอย่อไปมันไปป่ะผมจะช่วยโอเคไปละ ช่วยเพื่อนนะช่วยเสร็จแล้วออกเลยวิ่ เรียบร้อยได้ รอดได้ยังไง <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะจุกได้ขนาดนี้ <laughs> จุกเข้าช่องแอร์ค่อนข้างโกงจุกเข้าช่องแอร์ เออผมไม่แน่ใจว่าผีมันจะจัดการอะไรผมได้ป่ะจังหวะเมื่อกี้ เรียบร้อยตูรอดเย่ baby <laughs> นั่นคือการเล่นเป็นคนครับผมนะ ผมโคตรฟลุกเลยจุกได้ขนาดนั้นได้ยังไง เพิ่งจะหัดเล่นได้ไม่กี่ตารู้ step ขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบหนึ่งผมน่าจะครบเก้าร้อยเดี๋ยวค่อยมาเปิด multi ตอนหลังเดี๋ยวขอเล่นอีกรอบเลยก็แล้วกัน เผื่อฟลุกได้เล่นผี เอาจริงตอนที่ผมทดสอบเล่นเกมนี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปผมก็ได้เล่นผีรอบหนึ่งนะ เออถ้าผมไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวอาจจะเอารอบนั้นมาให้ดูก็ได้ผมอัดไว้อยู่ โอเค ผมเวลแปดแล้วเหรอแดมไวมาก แล้วมันก็มีของรางวัลชนะติดต่อกันด้วยนะถ้าเกิดว่าท่านชนะติดต่อกันได้ของรางวัลดี มันจะหัวร้อนถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาด่านนี้ด่านนี้ด่านนั้นไม่คุ้นด่านที่ที่นอด่านนี้ด่านนั้นไม่คุ้นโอเค เท่ากันและเสมอกันต้องมานั่งลุ้นกัน ผมว่าด่านนี้มันจุกได้ดีมากเลย <laughs> อย่างเราเมื่อกี้ ได้เป็นป่ะเผื่อฟุกได้เป็นไม่ใช่และใครวะเนี่ย <laughs> เอ็นนามาริโอเนต ไม่ใช่เอ็นนาทุยมาริโอเนต <laughs> Let cool one go unheard and animatronic level server has been let cool โอเคตัวนี้จะได้รู้ สัมผัสได้ว่ามีใครโดนช่วยไปแล้วอืมแล้วก็จะบอกตำแหน่ง ใช่ไหม เออว่าอันไหนโดนช่วยแดม ถ้างั้นเราก็ไม่ช่วยเพื่อนจบ <laughs> สายจับตาอืม ตอนที่ช่วยได้งั้นเราก็ไม่ช่วยเมม ปล่อยตายโอ้ เจ็ดเคลตรงนี้เลยเหรอกลางร้านเนี่ยนะ รู้สึกอันตรายมาก แต่ว่า map นี้ไม่มีขอนไม้ครับผมนะเออเรามีลอดใต้ช่องแอร์แต่ว่าไม่มีขอนไม้ให้ซับใส่หน้า ฆาตกรเหมือนเดดบาย โอ้โหโอเค ไม่เห็นตัวเนี่ย แดมตัวรอดได้ยังไงตรงนี้ไม่อันตรายผมไม่ผมไม่ปั่นตรงนี้ผมหาปั่นที่อื่น <laughs> แม่งอยู่กลางร้านเลยฮะจุดปั่นที่อันตรายเกิน แต่ผมสามารถลอดใต้นี้ได้ อันตรายที่หาย แต่ผมก็ไม่เจอเครื่องอื่นหรือหรือจะปั่นตรงนั้นอาจจะต้องปั่นตรงนี้แล้วมั้ง ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรตรงนี้ที่หลบมัน มันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่มันมีจุดจุกเยอะอยู่ ทำอะไรวะ ทำไปก็ดูไปก็แล้วกัน แม่งกลางร้านเลยอะฮะ มันจะเห็นผมไหมตอนที่ผมยืนทำอยู่ โอเคมันไม่มา ตอนนี้มันกำลังเล็งตัวนั้นอยู่ไม่สนใจผมโอเคปล่อยไปปล่อยไป ถ้ามันหันมาถ้ามันมองเห็นผมนี่มันตบผมนี่ผมซวยเลยเนี่ยอยู่สกลางร้านแม่ง เนี่ยผมนะเขาใช้สเต็ปจุกลอดเข้าแล้วออกช่องแอร์เหมือนกันผมว่ามันโกงมากเลยการจุกเข้าออกช่องแอร์เนี่ย เห็นไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย ไม่มันยังไม่สนใจผมโอเคโอเค อะไปแล้ว โอเคทำไม่เสร็จ ทำไม่เสร็จได้ไหมผมว่าแม่งเห็นผมแล้วแหละเดี๋ยวก็น่าจะมาตบตูไปก่อนดีกว่า fuck this shit เดี๋ยวมันน่าจะมาตบผมแล้ว ปึ๊บ โอเคโอ้อ้าวตรงนี้ก็มีเหรองั้นทำตรงนี้ตรงนี้ค่อนข้างลับ เออ ตรงนี้ค่อนข้างจุก มันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าจุดจุกมันใกล้กับประตูมาก ถ้าออกไปมีสิทธิ์โดนตบก่อน แต่เพื่อนเราโดนเดี๋ยวผมนะ ผมทำนี่เสร็จแล้วผมจะไปช่วยแล้วกัน เวลายังมีอยู่เยอะอยู่ อ๋อไม่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจับมาแล้วยืนเฝ้าเวลาจะไม่ลดนะ เอออย่างตอนนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ การที่เพื่อนโดนจับแล้วค้าง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือว่าผีแม่งเฝ้า เพราะถ้าเกิดว่าเฝ้าอยู่ใกล้ๆเวลาจะไม่ลด เพื่อนเราก็จะไม่ตายเออเป็นระบบที่ป้องกันการ camping ครับผมนะ แต่เหมือนว่าหุ่นก็จะ camping ด้วยนะ ทำไมมัน camping วะ <laughs> เออมาทำมาทำตราบใดที่เพื่อนเรา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบนั้นแปลว่าหุ่นแม่งไม่ไปไหนเลยมันอยู่ตรงนั้นเราก็ทำเครื่องได้สบายใจ เออ เราบอกได้ผมนะว่าแม่งยังอยู่ตรงนั้นอยู่อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเราก็ไปทำตรงกลางร้านได้มันทำไมจะเฝ้าอยู่แค่นั้น เออไปทำตรงกลางร้านก่อนนี่นี่นี่ เอาเสร็จแล้วเหรอตรงกลางร้านโอเค มันก็ยังจะยืนเฝ้าต่อไป อ่ะโดนอีกรอบเนี่ยมีคนไปช่วยนี่ก็เสร็จแล้ว <laughs> มันก็ยืนเฝ้ามันมัน บางทีอาจจะมีความแค้นกันมาเปล่าผมนะสองคนนั้น <laughs> เออ ตบตายแล้วยืนเฝ้าแบบเอาตายเลยอะโอเค เอ้ยเดี๋ยวนะตายแล้วเหรอเอ้ยตายได้ไงอะ เอ๊ะ Captured นั่นคือชื่อหายไปแล้วแปลว่าตายไปแล้วเพราะว่าจะว่าไปเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ตายได้ไงวะ เอ๊ะ หรือว่ามันมีโมลิ โดนโมลิเปล่าวะ <laughs> เออแปลกเว้ย อาจจะโดนโมลิป่ะ แต่เพื่อนผมตายแล้วคนหนึ่งครับผมนะตอนนี้ ตอนนี้กำลังหาเครื่องต่อไป เองจะมากับเราเลย โอเคมาก็มา เครื่องต่อไป เครื่องต่อไป นี่ ปิดตู้ด้วย ไม่ใช่ อืม จะปิดตู้ ปิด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 ตู้ เออ จะเสียเวลา โอ้ยหามึงเอ้ย มันรู้หมด แล้วตรงนี้แม่งไม่มีทางออกเลยเนี่ย โอ้กูโดนด้วย โอเค <laughs> มันยังไม่มาทำต่อ เพราะว่ามันใกล้จะมาแหละ มาแล้วมาแล้ว ภาวนาว่าอย่าอย่ามันอย่าตรวจล็อกเกอร์ผมเนี่ย โอเคน่าจะเจอเพื่อนผมข้างนอกแล้วไล่ไปแล้ว ให้มาทำนี่ต่อ เออเพื่อนผมน่าจะล่อไปแล้ว สวย โอเคไม่น่าคิดว่าคนนั้นทำอันนี้อยู่มันไม่น่าจะกลับมา เรียบร้อยหรือเปล่ายัง ถ้าผมทำนี้เสร็จทางก็จะเปิดผมเนี่ย เออมันไล่มันไล่คนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งอินจูแล้ว แต่ถ้าใครที่อยู่ตอนนี้ยังไม่กดไลค์ subscribe หรือว่ากดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกันด้วยผมนะคลิปใหม่มา เดี๋ยวมันจะไม่แจ้งเตือนโอเค ใกล้จะวินแล้ว เพื่อนเราทำหน้าที่ดีมากรอไปได้ดี เรียบร้อยก็ ไม่มีใครโดนจับ เราออกได้อย่างสบายใจอะไรไงเพื่อนข้างหน้า ออกเลยไหม อ๋อต้องกดตรงนี้ด้วยเออกดไปกดไป เพื่อนอีกคนหนึ่งคือคนที่บาดเจ็บอยู่น่าจะโดนไล่อยู่ เราไปช่วยดีไหมเนี่ย <laughs> ทำตัวเป็นฮีโร่หรือว่าจะเพ่นโอ้นี่ไงวะนี่ <laughs> เดี๋ยวฮิวให้ <laughs> โอ้ชิต <laughs> โอ้โนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่ทันทำไงวะเนี่ย Let's go ครับผมนะเล่นคนสองคนชนะสองตาติดแดมสัน ผมชอบในความที่มันค่อนข้าง casual ครับผมนะ เกมนี้นี่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ professional ขนาดนั้นเออคือเราเล่นกันก็เล่นกันปกติทั่วไปทำให้ท่านมีโอกาสชนะค่อนข้างเยอะ ถ้าไปเล่น Dead by เจอแต่พวกคนโหดๆแต่เล่นเกมนี้คน casual ค่อนข้างเยอะ <laughs> อ่ะงั้นเรามาเปิดกาชาดีกว่าผมได้เก้าร้อยพอดีเก้าร้อยทองเปิดได้ สิบ มันตีหนึ่งครั้ง เอออยากได้พวกตัวพิเศษบ้างมี Purple Guy ตอนนี้ครับผมเนี่ยมาดูกันโอเคมาปุ๊บ summon กาชาโอ้ เห็นสีฟ้ากับสีเขียว ได้ตัวอะไร อู้ทอยบอนนี่ค่อนข้างเท่ทำอะไรได้วะเอง <laughs> ต่อไป อู้บอนนี่ธรรมดาได้ทั้งทอยและบอนนี่โอเค เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ประวันนี้ไม่แน่ใจ ชิกะ <laughs> โอ้บอนนี่โอเค ทอยบอนนี่อีกแล้วยังไม่ได้อะไรมากกว่าแรเลยเหรอ ชิกะ ตอนนี้ผมได้ครบทั้งแก๊งแล้วมั้งยกเว้นฟ็อกซี่ บอนนี่ ไม่ได้อะไรมากกว่าแรเลยเหรอ กัดเดี๋ยวมีชิกะอ่ะ หมดยังยัง ชิกะอ่ะตัวสุดท้ายเป็นตัวแรป่ะ ชิกะเยอะจังวะ โอ้โหเออชอบมันที่มาเรียงกันแบบนี้ <laughs> ได้ถอยบอนนี่มาสองตัวได้ตัวซ้ำมาทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แม้นได้สูงสุดแค่ถอย ไม่ได้สองเปอร์เซ็นต์เลยผมนะแมง skin มาดูนี้ถอยบอนนี่มันดูได้ไหมความสามารถอะไรอ้าว พอเอามายื่นให้ดูได้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่า skill มันอยู่ในหุ่นหรือว่า มันต้องไปใส่ skill ในมันไม่มี skill ตรงนี้ด้วยไงอาจจะต้องปลดล็อก skill จากตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับหุ่นหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งผมไม่แน่ใจผมยังไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็บอกแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกไปผมนะมีระบบการชนะติดต่อกันนี่ streak ตอนนี้ผมชนะคนสามถ้าเกิดผมชนะคนครบห้าผมได้อีกห้าร้อยตังค์ มันหนับหนุนให้ชนะรัวๆถ้าแพ้นี่หัวร้อนเนี่ย <laughs> แต่ก็แค่วันนั้นคือการเล่นเกม Five Nights Hunted กับผมนะเดี๋ยวผมอาจจะเอารอบที่ผมเล่นเป็นตัวหุ่นเออแต่ว่าไม่มีเสียงนะเพราะว่าผมอัดลองเฉยๆเอออาจจะมาใส่ในคลิปด้วยตอนท้ายก็รอดูกันได้ก็กันก็โอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับใครอยากดูเล่นเกมนี้ต่อกดไลค์กันเยอะผมนะแล้วก็บายใหม่ Good night.